เนี่ย มันต้องเดี๋ยวนี้เราเล่นตามใบสั่งเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพสั่งเรื่องอะไรก็เล่นนั้นจะมากำหนดเองก็ไม่ได้มันเป็นสโลแกนของเราไปแล้วเล่นตามใบสั่งเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพเขาเป็นคนจ่ายตังค์ไงเขาอยากดูเรื่องอะไรก็ ต้องจัดตามเขา ตับพังอย่าไปซีเรียสมากค่ะ เราก็ดูเปลี่ยนบทบาทไว้เปลี่ยนอรรถรสชมเรื่องนั้นเรื่องนี้กันบ้างอะไรเงี้ย จะได้ดูหลายๆแบบเราจะได้รู้ว่าลิเกบ้านบารมีเขาก็เล่นได้หลายเรื่องหลายราวไม่ใช่เล่นได้แค่ตลกอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำตามเจ้าภาพค่ะ อ๋อคืนนี้เขาขายของกันเหรอคะดีเรามานั่งไลฟ์ก่อนได้3ใบแล้ว3ใบแล้ว ติดตามดูตลอดอุ้ย2ใบขอบคุณคุณนาลีค่ะ5ใบแล้ว เมื่อคืนก็เป็นงานที่แม่สุจัดหามาก็คือมีเจ้าภาพร่วมหลายคนนะคะแล้วแม่สุใจดีมากตกลงมาลิเกเยอะมาก นะคะแล้วก็ เลี้ยงดูดูแลอย่างดีมากขอบคุณแม่สุอีกครั้งแล้วก็เจ้าภาพร่วมทุกท่านด้วยนะคะแต่วันที่20เป็นวันเกิดของแม่สุเราต้องไปกันเยอะๆนะวัดบ้านดอนค่ะสระบุรี วัดบ้านดอนนะแม่สุขอเรื่องมาแล้วค่ะโกมิน งานวันเกิดแม่สุนะคะเล่นเรื่องโกมิน ชื่นชมน้องพีทค่ะ เราก็เห็นก็ต้องช่วยกันละค่ะคนละไม้ละมือ ได้5ใบแล้วค่ะ นี่อยู่บ้านแล้วเนี่ย กำลังอยากดูเลยค่ะโกมินวันที่20นะคะสวัสดีคุณฝันตัวเล็กค่ะสวัสดีคุณสุรินทร์ค่ะ แล้วก็ กลุ่มปิดเป็นไงคะเข้ากันแล้วหรือยังงานรุ่งฟ้าวันที่21ค่ะ น้องวีลำดาบเก่งค่ะอันนี้ ขิงใช่ไหมแม่ ในขิง <laughs>
แม่ครูแนท
ฝนตกปะคะโอ้แดดจ้าเลยค่ะอยู่บ้านนะเนี่ยได้ติ๋งอันนี้ ขิงไงขิงคุณสมนึก เข้าแล้วค่ะให้สักใบดิปุ๊กปิ๊ก เอามาสักใบดิ คุณพ่อสมนึกอะเขามีคนให้ค่ะจุ๊บแจงเขาให้ถึง10ใบแดง แจ๋วอยู่แล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะเข้าแล้วค่ะขอบคุณนะคะตอนนี้ อยากให้เข้ากลุ่มปิดของลุงฟ้าเยอะๆนะคะ เหมือนคณะลุงฟ้าเลยค่ะโอ้ขอบคุณคุณสกายค่ะขอบคุณคุณนาลีนะคะซื้อแล้วให้ตุงด้วยวันนี้ สวัสดีคุณสายชนค่ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ถ้าไม่มีสองคนนะ
อะไร
หมูนะก็ แก้ไม่ได้เลย
เธอเอ๋ยพี่เอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ วันนี้วันที่6วันอาทิตย์ จริงๆแล้ววันนี้มีงานนะคะ วัดบางพึ่งเขาหาไว้ แต่ว่าติดผิดพลาดนิดเดียว สวัสดีค่ะ คุณอำไพพงศ์สวัสดีทั้งแป